Check one two two check one two หนึ่งสองสามสี่ Check one two two check one two สวัสดีครับ กับผมช่างกันจากโมซาวเทคนะครับ พอดีมีเพื่อนๆบอกมาว่าอยากให้เปิดเอฟเฟกต์เสียงให้ดูหน่อย เห็นแต่ข้างนอกนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อเอฟเฟกต์เสียงแบบราคาบ้านๆนะครับ ก็เลยถือโอกาสจัดให้เลยครับวันนี้นี่เจ้าตัวนี้ Microverb อ่า Microverb Micro เอ้ย ถูกแล้ว Micro เออ Microverb โฟร์ นะครับ แล้วก็ REV ร้อย นะครับ ส่วนค่ายไหนก็แล้วแต่จะซื้อนะครับ ส่วน REV ร้อย ก็คงจะมีเจ้าเดียวนะครับ แต่ก็ยังมีของโจรๆอยู่นะครับ ต้องซื้อต้องดูให้ดีให้มันเหมาะสมราคานะครับ ถ้าเป็นจากญี่ปุ่นก็จะแพงหน่อย จากไต้หวันหรือจีนก็มีนะครับ ต้องดูให้ดีสำหรับเจ้าตัวบนนี้นะครับ เป็นเรียกว่าสั้นๆว่า Verve โฟร์ มาจากทางยุโรปค่อนข้างจะบอบบางนะครับ body เขาก็ไม่ใหญ่นะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวล่างนะครับ REV นะครับ ของค่ายยามาฮ่าทางญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีความหนากว่ากันนะครับ มีความหนากว่าทั้งดังด้านน้ำเสียงแล้วก็ด้านด้านด้านรูปร่างนะครับ ก็เป็นรุ่นเก่ากับเกิดก่อนนะครับ และตัวบนนี้ก็จะเกิดทีหลังนะครับ ซึ่งตัว Verve โฟร์ เนี่ยนะครับมีการผลิตมากมายนะครับ หลายยี่ห้อนะครับที่ผลิตในลักษณะเดียวกันโดยใช้โปรแกรมเดียวกันนะครับ คล้ายๆกับมันจะเป็นโปรแกรมคล้ายๆกับโปรแกรม Android เนี่ยครับมาลง ส่วนเจ้าของ Yamaha Reverb ร้อยเนี่ยนะครับ เขาเป็นโปรแกรมลิขสิทธิ์ของเขาเลยนะครับ แล้วก็ เห็นมีอยู่ค่ายเดียวที่ผลิตนะครับ แต่แหล่งผลิตนะครับมีอยู่มาจากหลายประเทศนะครับ ถ้าใครจะซื้อของแท้ดั้งเดิมก็จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับ อ่า เป็นเครื่องปรุงเสียงนะครับ เขาเรียกว่า modulation นะครับ ใช้ได้ทั้งเสียงมีดี แล้วก็เสียงร้องนะครับ เสียงมีดีก็พวกแต่งเสียงดนตรีแล้วก็เสียงร้องนะครับ แต่ที่เรานิยมมาใช้ในการในเครื่องเสียงขนาดเล็กนะครับ ในการใช้งานคาราโอเกะ งานร้องเพลงทั่วไปงานสังสรรค์เนี่ยนะครับ เรานิยมนำมาใช้กับเสียงร้องนะครับ เนื่องกับจากการแต่งเสียงมีดีต่างๆ ก็นักดนตรีก็ก็แต่งมีเอฟเฟกต์แต่งอยู่แล้วนะครับผม ถ้าถามว่าสองตัวนี้นะครับว่าตัวไหนใช้ดีกว่ากัน เสียงดีกว่านะครับ เมื่อเทียบในด้านราคาแล้วก็ความนิยมนะครับ ถ้าเป็นประเทศเราในปัจจุบันนี้ครับ ถ้าเป็นเครื่องเสียงระดับล่างนะครับ ผมว่าตัวที่ ไอ วี หนึ่งร้อย นะครับ จะมีคุณภาพเสียงที่ดีนะครับ เป็นที่เชื่อถือได้ในวงการนะครับ ส่วนตัวบนนะครับ ตัวบน Workflow นะครับ ตัว Workflow อ่า Workflow ตัวบนเนี่ยก็เพิ่งมารับความนิยมในช่วงหลังๆนี่เองนะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัวรุ่นใหม่ๆที่ออกมาดังจากทางยุโรปนะครับ แล้วก็มีการผลิตขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ หลายค่ายหลายบริษัทที่ทำออกมาขายจำหน่ายตอนนี้นะครับ เราจะมาดูตัวบนกันก่อนนะครับ ทั้งในด้าน body นะครับ ความแตกต่างของ body นะครับ ตัวนี้นะครับ Workflow เนี่ยก็จะบอบบางนะครับ ขนาด สี่ นิ้วนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็ประกอบด้วย Input Left Right นะครับ แล้วก็ Output Left Right ปกติทั่วไปเลยนะครับ เหมือน เอฟเฟค มาตรฐานสากลนะครับ มีช่อง Input สอง ช่อง Output สอง ช่องนะครับ นอกจากนั้นก็จะมี MIDI in นะครับ แล้วก็ MIDI out นะครับ อ่าในแจ็ค MIDI ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ เป็นแจ็คแยก แยกลายนะครับ รูปร่างเขาก็บอบบางนะครับ จริงๆมันก็น่าใช้นะครับ ทีนี้ มาดู body ของเจ้า Reverb ร้อยนะครับ ของค่ายใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความหนานะครับ ใหญ่สมชื่อนะครับ กว้างประมาณหนึ่งคืบนะครับ กว้างก็จะประมาณหนึ่งคืบ เมื่อเทียบกันแล้วก็ ความกว้างก็ครึ่งต่อครึ่งนะครับผม ถ้าเป็นของแท้นะครับ ก็จะหน้าตาก็จะเนียนนะครับ แน่นเรียบนะครับ ดูง่ายนะครับ ดูง่ายของแท้กับของเทียมเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาจะคุ้มค่ากับราคาที่ซื้อไปนะครับ วัตถุดิบเขาก็ย่อมดีเป็นของธรรมดานะครับ ปุ่มต่างๆก็หนาแน่นนะครับ ของ Yamaha นี่ก็จะมี Reverb นะครับ มี Delay แล้วก็มี Decay Decay หรือ Decline นะครับ แล้วก็มี Level ส่วนด้านหลังของเขานะครับ ด้านหลังของเขาก็จะมีเหมือนกันนะครับ เป็นสากลเลยนะครับ มี อ่า Input Left Right นะครับ ซ้ายขวา สอง Channel แล้วก็ Output ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ แต่ MIDI เขาก็จะนะครับ ในส่วน MIDI นะครับ เขาจะมี MIDI อยู่ MIDI in อยู่ช่องเดียวนะครับ มี MIDI in ช่องเดียว เอาเนี่ยจะใช้เสียงร่วมกันนะครับผมเนี่ยครับ หลังจากที่เราดู body กันแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเปิดให้ดูนะครับ ผมมันลูกอีช่างเปิดนะครับ ซื้อมาเพื่อเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ อ่า Workflow ตัวนี้ยังไม่เคยใช้นะครับ เอามาเปิดให้ดูนะครับ ส่วนเจ้ายามาฮ่าเนี่ยใช้มาแล้วนะครับ โอ้โห ได้รับความชื่นชมนะครับ ผมเองก็ชอบมาโดยกำเนิดของผมแล้วนะครับ เรามาเปิดดูเจ้าตัวเล็กครับ ดึงออกมา ผมก็คลายน็อตไว้บ้างบางส่วนแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ นี่เราจะเห็นแผ่นปริ้นเขาข้างหลังนะครับพลิกกลับมาดูก่อนครับผม เนี่ยครับ อุปกรณ์ของเขาก็จะเป็น ถ้าเป็นของราคา ล่างๆนะครับประมาณ พันสองพันเนี่ย อุปกรณ์นะครับอะไหล่นะครับ มันจะมีความแตกต่างที่ตัวอะไหล่นะครับ ตัวอะไหล่จะเป็นอย่างเช่นตัว R หรือตัว C เนี่ยก็จะเป็นตัวรุ่นเก่า นะครับ เป็น C แบบเก่านะครับ ไม่ใช่ C แบบใหม่ การ เชื่อมการ ประกอบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการ ใช้คนนะครับ ใช้คนประกอบนะครับ ก็จะมีเป๋ไปเป๋มาบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วน ไอ ซี นะครับ ก็อาจจะเป็นเบอร์เดียวกันแต่เกรดก็จะคนละเกรดนะครับ พวกนี้ ระดับเสียงนะครับไม่แตกต่างนะครับ เสียงไม่แตกต่างเนื่องจากเป็นโปรแกรมเดียวกันนะครับ เสียงจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ จะแตกต่างที่ความทนทาน ความร้อน ความทนทาน ไอ้พวกนี้นะครับ อาจจะว่าใช้ไปใช้ไป อะไรบางตัวไหม้อย่างเร็วอย่างเงี้ยก็มีนะครับ หรือมีการช็อตกันง่ายนะครับ ผมถึงจะไม่แนะนำให้ใช้ของมือสองนะครับ พวกเอฟเฟกต์ราคาถูกเนี่ย ถ้าพังแล้วก็โยนทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้เอาไปขายทิ้งนะครับ มันจะเสียความรู้สึกคนซื้อนะครับ ถ้ามันมันไม่ดีแล้วก็เอาทิ้งไปเถอะครับ เราซื้อมาถูกๆ ซื้อสิบตัวยังคุ้มกว่าซื้อของ ราคาแพงๆตัวนึง <laughs> ก็ไม่แน่นะครับ แล้วแต่มุมมองบางคนก็บอกว่าซื้อของแพงไปครั้งเดียวจบ แต่ถ้าเราไม่มีเงิน เราซื้อ ของราคาถูก สามครั้ง จบก็ได้ <laughs> นะครับ นี่นี่นี่คือทัศนะของผมนะครับ มองแล้วว่า คือฝรั่ง ที่ผมเคยทำงานด้วยมันบอกมาว่า ใช้ของถูกอะ เปลี่ยนสิบครั้ง ดีกว่าซื้อของแพง แต่ว่า ถ้าพูดถึงในด้านเครื่องเสียงเนี่ย ของแพงคุณภาพเขาจะดีนะครับ คุณภาพเขาจะดี ทีนี้เรามาดู เจ้า ไอ วี หนึ่งร้อย นะครับ ไอ วี หนึ่งร้อย เนื้อ อ่า body เขาก็จะหนาแน่นแข็งแรงนะครับ น็อตนี่เยอะมากเลยนะครับผม น็อตนี่เยอะมาก body แข็งแรง นะครับ เสียงเขาก็น้ำเสียงเขาก็ดีมากนะครับ โปรแกรมเขานี่ ปลอมยากนะครับ เนื้อในนะครับ นี่มาดูความเนียนเนี่ย นะครับ ตัว C ตัว R ไอ ซี นะครับ จับ ระเบียบสวยงามนะครับ แข็งแกร่งนะครับ เนี่ย รูปลักษณะเป็นการผลิตโดยเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักร เพราะเล็กๆอย่างนี้โอกาสที่คนจะไปจิ้มเนี่ย ผมก็ว่ามันค่อนข้างจะยากนะครับ แต่ อย่าลืมว่าโรงงานนะครับ มันก็มีเหมือนกันหมดแหละครับ ถ้าจะปลอมสักอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าเทคโนโลยีนะครับ มันเลียนแบบได้นะครับ แต่สิ่งที่เลียนแบบไม่ได้คือความคิดนะครับ ความคิดนะครับ การเขียนโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย เลียนแบบยากนะครับ อย่างของ Yamaha เนี่ย โปรแกรมเขาเนี่ย คนที่จะเอาไปลอกเลียนแบบมันก็ยากนะครับ แต่อะไรนะทำเหมือนกันได้หมดเลยครับ ยกเว้นโปรแกรมนะครับ ดูเอานะครับ ไม่ต้องพูดมาก ทีนี้เรามาเปรียบเทียบดูนะครับว่าตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ ตัวล่างนี่เป็นของ Reverb ร้อยนะครับ ตัวบนเป็น Verb โฟร์ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ Verb โฟร์ ค่ายทางยุโรปนะครับ ถ้าทางยุโรปเขาจะเนียนมากนะครับ ผมดูมาแล้ว แต่ที่นี้เป็นอของบางค่ายที่ผลิตขึ้นมา โดยใช้โปรแกรมของ Verb โฟร์ นะครับ แต่ว่าอะไรก็ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> อะไรตัวใครตัวมัน แต่โปรแกรมก็ใช้ของเขานะครับ ดูความแตกต่างนะครับ ทางอของ Yamaha ก็จะมีภาคจ่าย มีพวกไดขับนะครับ เสียง Yamaha มันถึงออกมามีพลังมากนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ กับตัวตัวเล็กด้านบนนะครับ จะไม่มีไดนะครับ เสียงก็จะต้องใช้มิกขับเอานะครับ ต้องใช้มิกขับช่วย แต่ว่าของตัวล่างเนี่ยเขาจะมีพลังอยู่แล้วนะครับ ความเนียนหรือความเรียบร้อยต่างๆ มันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ภาพการประกอบจากมือกับประกอบจากเครื่องจักรเนี่ยนะ หรือบางบริษัทจะประกอบจากเครื่องมือ ถ้าเกิดว่าเครื่องจักรเนี่ย มันก็ยังใช้อุปกรณ์ที่ราคาต่ำอยู่นะครับ เนื่องจากว่าราคามันถูกนะครับ จะใช้อุปกรณ์แพงมันก็คงจะหากำไรยาก ส่วนเอฟเฟคเสียงนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์อย่างนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับ มันถูกลงแน่นอน ถูกลงแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของค่าย Yamaha หรือว่าค่ายทางฝั่งตะวันตกนะครับ ทางยุโรปนะครับ ทางอิตาลีที่ดังๆเนี่ย ถูกแน่นอนครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็เขาจะไม่ค่อยใช้กันแล้วนะครับ เพราะว่าโปรแกรมต่างๆนี่ถูกบรรจุไว้ใน mix ดิจิตอลนะครับ ถ้าใครซื้อ mix ดิจิตอลแล้วดิจิตอลแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ เพราะว่า mix ดิจิตอลตัวหนึ่งนะครับ เลือกเอฟเฟกได้เป็นสิบยี่ห้อเลยนะครับ เป็นสิบยี่ห้อเลยนะครับ อยากจะใช้ Yamaha ก็เลือกเอา Yamaha อยากจะใช้ โอ้ สารพัดนะครับ เลือกยี่ห้อได้แล้วเลือกเลือกปรุงแต่งได้นะครับ อ่า ไม่ใช่มีแค่ Reverb หรือ Delay นะครับ มี ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะปรุงเป็นคอรัสหรือปรุงเป็นอะไรต่างๆนะครับ เราดูเนื้อในกันเท่านี้ก่อนนะครับ ต่อไปเราจะมาดูรายละเอียดนะครับ การใช้ในคู่มือนั้นก็จะมีละเอียดลึกลงไปนะครับว่า หนึ่งถึงยี่สิบ แต่ละช่องก็แยก vocal แยก horn นะครับ แยก phrase นะครับ แยก room นะครับ ว่าช่องไหนเราจะใช้กับอะไรนะครับ บางคนซื้อไปแต่คู่มือเป็นภาษาอังกฤษก็อาศัยถามเราก็จะหรือไม่ก็ถ้าไม่ถามก็เปิดทีละช่องทีละช่องแล้วก็ test ดูแล้วก็ปรับดู อันนั้นก็จะใช้เวลานะครับ แต่ถ้าเรามีคู่มืออย่างนี้ เราก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ เขาจะเขียนไว้ว่า ช่องไหนใช้อะไร อย่างเช่นถ้าเกิดจะใช้ modulate เสียงที่เป็นเสียงคอรัสนะครับ เสียงระหว่างเสียงประสานนะครับ เสียงประสานประสานทั้งดนตรีประสานทั้งคนร้องเนี่ย เขาจะใช้ตั้งแต่ช่องที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงช่อง สี่สิบ หรือว่ายังไง หรือ ถ้าเป็นห้องที่มีประตูปิดจะใช้ช่องไหนอย่างนี้นะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้า เราเก็บคู่มือไว้นะครับ แล้วก็เปิดดูนะครับว่า ช่องไหนที่เหมาะสมกับงานของเรานะครับ ถ้าเราซื้อเครื่องเสียงมาไว้สำหรับออกงานโรงแรมเราก็ ตั้งไปช่องนั้นนะครับ แล้วก็ store ไว้ นะครับ ถ้าใช้เครื่องเสียงสำหรับงานกลางแจ้งงานบวชงานแต่งงานวัด ก็ใช้สำหรับฮอลโรงประชุมห้องอาหารใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวนี้วัดจะมีโรงใหญ่ๆ โรงเรียนเนี่ยนะครับ จะมี ห้อง ห้องแบบ hall นะครับ hall open นะครับ เราก็จะได้ตั้งไว้ เราก็จะ ครับตั้ง test ก่อนไปใช้งานนะครับ อันนี้ของค่ายค่ายใหญ่เขานะครับ ของค่ายยามาฮ่าเขานะครับ เขาก็จะมี ให้นะครับสำหรับ แต่งเสียงร้องหรือแต่งเสียงดนตรีหรือ การใช้งานประสานเสียงนะครับ แต่คนที่นิยมเอาไปแต่งนะครับ ไปแต่งมันจะมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์แต่งด้วยนะครับ อ่านิยมไปแต่งนะครับ ไปปรับจูนเองเนี่ยตั้งแต่ เก้าสิบเจ็ด ถึง เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นะครับเขานิยม ทีนี้เรามาดูไอ้เจ้าตัวเล็กนะครับ เจ้าตัวเล็กก็น่าใช้เหมือนกันนะครับ อ่า ก็มีตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ อ่า ศูนย์ หนึ่ง ถึง เก้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่ว่ามันก็คือช่อง มันเป็นช่องเดียวกันนะครับ มันเป็นช่องเดียวกันนะครับ ก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับ อ่า ทางด้านขวา มืออ่าทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมี สาม ปุ่มนะครับ มีช่อง Input Mix แล้วก็ Output นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นหน้าปัดหน้าจอแสดงผลนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเลือก MIDI แล้วก็เลือกเสียงนะครับ กดเลือกนะครับ ปุ่มตั้ง Store นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Volume นะครับ หมุนได้รอบตัวว่าเราจะเอาช่องไหนช่องไหนหมุนได้รอบตัวนะครับนี่ครับ ปุ่ม Volume จะหมุนรอบตัว ทางด้านขวาเขาครับเขาก็จะมีบอกนะครับว่า ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าเก้า นะครับ ใช้สำหรับ horn นะครับ room ใช้ สิบ ถึง สิบเก้า อย่างนี้นะครับ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า เป็น plant นะครับ เป็นเพจนะครับ ผมเรียกเพจนะครับ สามสิบ ถึง สี่สิบเก้า เป็นการปรุงเสียงคอรัสนะครับ เสียงคอรัส เสียงดนตรีนะครับ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า อ่า เป็น delay นะครับ เป็น delay ตัวนี้ปรับ time แล้วก็ปรับ feedback ได้นะครับ ปุ่มข้างหน้าเนี่ย อ่า สองปุ่มทั้งหลังในท่านจะเห็นนะครับ มันจะมี edit A กับ edit B edit นี่ครับแปลว่าแก้ไขนะครับ แก้ไขคือ ของเราก็คือปรับปรุงนั่นเองครับ ตัวแรก edit A ก็คือปรับ time ปรับเวลา คือความกว้างของเสียงนะครับ ส่วน edit B นะครับ ก็จะเป็น high cut นะครับ คือปรับความลึกความยาวของเสียงนะครับ ความลึกความยาวของเสียง มันก็จะมีอธิบายอยู่นะครับว่า จะใช้ตัวไหนเหมาะเหมาะกับตัวไหนนะครับ จะปรับยังไงนะครับ อธิบายจนถึง เก้าสิบ ถึง เก้าสิบเก้า เลยนะครับ ก็เป็นร้อยช่องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ ดูให้ทั่วนะครับ ดูให้ดีก่อนตัดสินใจนะครับ ครับผมสำหรับรายละเอียด นะครับ ทางด้านฮาร์ดแวร์หรืออุปกรณ์นะครับ ก็ เท่านี้แหละครับที่ผมเอามาผ่าให้ดูนะครับ เอามาผ่าดูกันนะครับ เนื่องจากว่าหลายค่ายหลายบริษัทก็นำเสียงมาทดลองให้ฟังแล้ว เราก็เอามาผ่า ผ่าให้ดูข้างในว่า อยากจะได้ตัวไหนที่มัน ถูกใจเราที่คิดว่ามันจะทนถึง สอง ปีนะครับ อายุการใช้งานของเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สอง ปี ถึง สี่ ปีนะครับ ถ้าอยู่เมืองชายฝั่งทะเลก็จะ ไปเร็วหน่อยนะครับ ส่วนความทนทานนะครับอยู่ที่อะไรและอุปกรณ์อยู่ที่ราคานะครับ ความทนทานนะอยู่ที่ราคา นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ซื้อของมือสองนะครับ เอฟเฟคไม่เหมือน Power Amp ไม่เหมือน Cross นะครับ เอฟเฟคนี่เป็นเครื่องปรุงที่จะมาทำให้เสียงเราร้องเพราะๆนะครับ ร้องแล้วไม่เหนื่อย พูดแล้วใส อันนี้สำหรับผมก็มีคำแนะนำยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามครับ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ